ที่ห้อง เอ็ม ซี อาร์ ฝั่งนู้นนะครับ
อืม
จะมาเข้าที่ตัวเราเตอร์ก่อน จะมาทั้งหมดสอง สองซอสเป็น main กับ backup มา จะมีโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมสอง
เป็นอย่างนี้
แล้ว เหมือนกันแหละพี่ แล้วแต่ที่เขาจะ route มาจากฝั่งนู้น
อ๋อ
ให้เรา อันนี้ก็เอาไว้ test ได้ครับ โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมสองอันนี้ใส่มาเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็น out ของ ไอ อาร์ ดี ที่รับ
แบบนี้
China Sat ใช่ครับ ใช่ใช่อันแรกก็จะเป็น
กูเห็นนี่อยู่ในรถอ่ะ
encode ตัวนี้ครับที่รับ
ที่ว่าเราเราอ่าอ่า
เนี่ย
ครับผม ก็คือเราเราก็จะเลือก
โทรศัพท์ไอ้ที่โทรศัพท์เขาอยู่นี่
ว่าเราจะรับโปรแกรมไหน
อ่า
แต่สายอยู่แหละแหลกที่สามหลังอ่ะ
ที่ที่ที่ส่งมาจากห้อง เอ็ม ซี อาร์ นะครับ
มึงก็ถอยที่เขียนลาเบลก็ใช้สามมันลงมาที่พื้น
ก็คือเริ่มแรกจากระบบเราก็คือจะมี encode
แล้วก็เดินสายเพิ่มต่อจากนั้นนะมาที่โต๊ะ
อืมครับ
รับ อ่าเอส
เออต่อตามเลย
ดีไอมาจากห้องห้องห้องเอ็ม
เดี๋ยวเอาจากเต้ย
ซี อาร์ แล้วก็ทำการ
ไม่พอเดี๋ยวบอกพี่เก่งแล้วก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันฝั่งนู้นกูคิดว่าถึง
mod position เป็นไอ เอฟ
เอ็นโค้ดนี่มันจะ
ลองดึงดูก่อนเพราะว่ามันมันไปม้วนมันไปแหลกแล้วมันเป็นม้วนอยู่ไง
เอาจากเครื่องในห้องนี้
ใช่ครับ S encode รับเอส
ถ้าเข้าได้ก็เข้าเลยไม่งั้น
ดี ไอมาจากห้องนู้นครับ
อ๋ออ่าอ่า
อ่าแล้วก็ mod เป็น
อืม มันดึง
ไอ เอฟ มาให้กับ Upcon ครับ แต่เราจะมาพักที่นี่ไว้ก่อนพี่
อืม
patch เราจะใช้แค่คู่เดียวครับ เพราะเรามี encode แค่ตัวเดียว
อ่า
อันนี้ผมทำเป็น spare ไว้ให้ ส่วน อ่า ตัวนี้ก็เอาไว้ patch ไว้สำหรับมอนิเตอร์ดู ไอ เอฟ ได้ครับพี่
อ่า
อันนี้จะเป็น ไอ เอฟ ของ encode ตัว main ครับ
อ่า
ถ้าอย่างนี้ก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเมตรนะครับพี่ อย่างนี้ครับ เอาไว้เอาไว้เช็คว่าสัญญาณเนี่ยออกออกมาจาก encode นะ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นหลัง encode จะมาเข้าที่ตัว Upcon Upcon จะใช้เครื่องนี้ครับ
อ่า
เครื่องนี้ผม set set uplink ไว้ให้พี่แล้ว
ที่ความถี่ที่ความถี่ที่ให้วันนั้นแหละ
ที่เป็น
โอเค
เป็น
เวลาเซตนะเวลา set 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 ยังไง
เซตถ้ามันมันหายไปก็เราก็มาที่ config ครับพี่ ผมผมกด config
อืม
ผมกด save ไว้ แล้วก็มาโหลดโหลด config ครับ มาโหลดที่หนึ่งได้พี่ สมมติว่าถ้ามันหายนะ
อ๋อ ถ้ากดหนึ่งแล้วก็กดหนึ่งแล้วก็โอเค
ใช่ครับ กดหนึ่งแล้วก็โอเค
อืม
ตอนนี้ผม set up C band ไว้ที่สองหกสี่เจ็ดครับพี่
อ่าหกสองสี่เจ็ด
ใช่ไหมครับ ที่นี่
หกสองสี่เจ็ด
ครับผม ก็ up con เอาเป็น C band มาที่เส้นนี้ครับ แล้วก็ค่อยมาที่ เอช พี เอ เอช พี เอ ตอนนี้ผมผมต่อเครื่องนี้ไว้ให้อยู่
อ๋อก็เส้นนะ
ครับ ตอนนี้ผมต่อไว้ให้อยู่ ก็คือเดี๋ยวตัวใหม่มาก็โยกสาย I F มาใส่เครื่องใหม่ได้
อ่า แล้วแล้วเว็บไซต์ สาย
waveguide ก็โยกโยกมาใส่เครื่องใหม่ จากจากเครื่องนี้นะพี่
อ่าอ่า
ครับผม ประมาณนี้พี่ไอของระบบเรา ส่วนนี้ผมก็รับ splitter downlink ของ ChinaSat เอาไว้
อ่าอ่าใช่ครับ
ครับ
เราไม่เราเราไม่ไม่มีเครื่องรับไม่ได้ใส่
โหด อันนี้ผมผมเซตไอ้ แปด mux ครับพี่ที่ของช่องสิบเอ็ดในตารางครับ
อ่าอ่า
ผมเซตเอาไว้แล้วว่าลูกพี่ขึ้น
อ่า
น่าจะอยู่ช่วงกลางๆเนี่ยครับ
อ่า
พี่อ่ะ
จะได้ไม่
จะได้เช็คได้
อ่า จะให้ขึ้นเป็นขึ้นหน่อยได้นะ
ต้อง up ดูพี่ ไม่มีใคร up ไง
อ๋อ อ๋อไม่มีอัพอ่ะ
ต้องเห็นไม่มีใคร up
อ๋อเพราะว่ามีอัพ
ตอนนี้ไม่มีใคร up
อ๋อ
เราต้องมากด insert แล้วก็
ก็ก็เหมือนก็เหมือนกับเครื่องนี้แหละ
enter select อีกทีครับ ใช่ใช่ ทีนี้ก่อนจะ on จะ off มันจะมีอยู่หน้า line up อะครับ
อืม line up อ่า line up
อ่า line up ตอนนี้มัน on อยู่
อืม
สมมติว่าให้เราอยากจะ off เราก็มา select ได้ครับพี่ on off ตรงนี้ อ่าผม off ก่อนแล้วผมลองลองให้ดูนี้ ตอนนี้
Apa dulu tu.
อ่า
ตอนนี้เรา off ไปแล้ว ใช่ไหม
Apa lupa dah. Dulu tu.
แล้วหัว on
อืมหัว on ขึ้นแล้ว
แล้วก็มันจะมี modulation ตรงนี้ครับ
อ่าว่ากันถ้า off นี่คือ
ถ้า off ถ้า off ก็จะแหลมแหลม
อ่าแรมแรมอ่า
Offline.
Dia tu pakai separuh anu,
อืม
di hall lain.
อืม
อันนี้เราก็ on ผม set on ไว้
S G dengan headache tu.
อยู่ตลอด
อืมอืม on อยู่ตลอดก็ได้ on อยู่
อันนี้ก็คือเป็นเป็นแล้วใช่ไหมพี่
File duduk mana eh?
encode ก็มาส่วนใหญ่จะมีปรับแค่นี้ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มาปรับ simulate ครับพี่
แล้วแล้ว ไอ้ไอ้ที่ว่าที่ว่าแล้วก็ ไอ้ความถี่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ไม่ไม่ต้องมี
อ่าซิมอันนี้ไอ encode จะปรับที่แค่ simulate ครับ simulate จะอยู่ในหัวข้อ
มอดเวอร์ชัน
modulator parameter
อ่า
ครับผม ก็มาเปลี่ยนพวก R D V B S เป็น S S S ทู เงี้ยครับที่พี่ที่พี่ set parameter เอาไว้
อ่า
อ่าเป็น คิว ที เอช เค หรือ แปด คิว ที เอช เคประมาณนี้ครับ
ฮัลโหล อืม
แล้วก็จะมีค่า simulate ที่เราต้องปรับของพี่อัพเป็น สามจุดเจ็ดห้า เมกะเมกก็ก็มาปรับที่ตรงนี้ครับผม หลักๆ จะปรับประมาณนี้ครับ
ต้นทางทางไอเดีย
ที่จะเปลี่ยน encode นะครับพี่ครับผม ต่อมาก็จะมาเข้าที่ Upcon
เป็นอาจารย์
Upcon เมนูหลัก จะมี User Unit Converter Config ในการปรับ R
อ๋อนี่ไง
I F in C band นะครับพี่ เราต้องมาเข้าเมนูที่ Converter ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค ได้ อ๋อ
Converter โอเค แล้วก็ Control Up Converter ครับ เพื่อทำการ config ทีนี้เราก็เลื่อนหน้ามา Internal L band เราเลือกเป็น enable ไว้ครับในการที่จะ up อะครับ Output frequency ครับ เป็นการตั้งค่าของค่า C band นะครับ ที่จะ output ยิงขึ้นไปครับ ตอนนี้ที่นี่เป็น หกสองสี่เจ็ดจุดสองห้า ครับผม นี่ผมเซตเอาไว้แล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเปลี่ยนก็คือพี่ก็มากด enter แล้วก็ใส่ค่าไปได้เลยครับ
เฉพาะ C band เหรอพี่ เค ยู ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
พีเค ยูได้
อ๋อต้องเซตด้วยไหม เค ยู
คือ
ไม่ต้องเซต
ระบบของพี่อ่ะไม่ได้อัพเค
แต่พี่อะระบบพี่เป็น C band
ยู อะครับ
อ๋อเป็นแค่ C
อ่า
ใช่
ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่
แล้วเราก็พอเรา config ความถี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มา on อาร์ เอฟ transmit ครับ ไฟมันก็จะขึ้น ตรงนี้ครับสองดวง
อืม
ครับผม อันนี้ก็เสร็จสิ้นในการ config แล้ว
แต่ที่เปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะ on อยู่เลยสองอันถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า
ก็คือ status ไฟสองอันนั้นต้องติด
ใช่ ก็คือ
ใช่ครับ
อันเนี้ยที่เรา save ไว้คือเวลาพี่ปิดเครื่องแล้วเปิดมาเนี่ย
อ๋อ
ไฟสองตัวนี้จะ on เลย ให้พี่ระวังหน่อย
อ๋อ
ต้องดู เอช พี เอ ว่า mute ไว้หรือเปล่า
ครับ
หรือปิดไว้หรือเปล่า เพราะไม่งั้นเปิดมามันจะปึ้งขึ้นไปเลยไง
ไปเลย
ใช่
อ๋อ
แล้วสมมติว่าวันใดวันหนึ่งพี่เปลี่ยนความถี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่ามันเราต้องมา save config ไว้ด้วยครับ เข้ามาที่ config แล้วก็มาที่ save ครับพี่
อ๋อ
อ่า เวลาปิดเครื่องอ่ะ แล้วเปิดเครื่องมาใหม่เงี้ยครับ มันจะจำค่า default เดิม ถ้าสมมติว่าถ้าพี่ไม่มา save ที่ค่าศูนย์นะครับ ที่มันก็จะกลับมาเป็นค่าค่าก่อนหน้านี้ ที่เราที่เรา
อ๋อ
save เอาไว้ เราต้องมาเปลี่ยนมา save ที่ค่าศูนย์ไว้ด้วย เข้าใจไหมพี่
จะเป็นสองกรณี กรณีแบบ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วพี่อยากจะให้มันจำค่าเดิมอ่ะ คือไม่อยากไปเซฟใหม่
อ่ะ
ก็ไปเซฟไว้ที่
อืม
ศูนย์
default อ่าที่ที่ศูนย์แต่ถ้าเราจะเซฟเป็นครั้งคราวเผื่อโหลดมาใช้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า
ก็เซฟไล่ไป
อืม
save ไปหนึ่งสอง
เลยหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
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 อย่างเงี้ย
สี่อ่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผม backup เอาไว้แล้ว เป็น เป็น save ที่หนึ่ง
เซตที่หนึ่ง
แล้วก็มาโหลด มาเข้าที่โหลดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือกที่หนึ่งได้ ผม backup เอาไว้
อ๋อ
อ๋อมันใช้ได้ถึงสิบเลยนะ
แต่ว่าค่าเดิม
ใช่
ใช้ได้ถึงสิบ
ก็ศูนย์อยู่ใช่ไหมตอนนี้
มันได้สิบ preset มั้งครับ
ใช่ คือตอนนี้ผมเซตเป็นค่าความถี่ uplink ของที่นี่ไว้
ของที่นี่ไว้
ถ้าตามตารางความถี่
อ๋อ
ถ้ามีมีความถี่อยู่ก็คือจะเป็น default ศูนย์คือเปิดมาให้พี่พร้อมใช้เลย
อ๋อ อ๋อ
แต่กรณีถ้าเกิดเหตุที่ต้องเปลี่ยนความถี่พี่ก็เซฟไปก็ได้ แต่ก็ต้องจำไว้ว่าเราเซฟที่
ที่เท่าไหร่เท่าไหร่
ที่อันไหน
อ่า ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาโหลดเอาเวลาจะใช้อะครับพี่
ใช่
อืม
อันนี้มันจะง่ายในกรณีที่บางที่เขาอัพหลาย
ง่าย เท่ากับ
ๆ ความถี่ครับ เขาเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างเงี้ยเขาก็เซฟ
เออ
อ๋อ
ไว้เซฟไว้ อ่ะหลักๆก็จะมีเท่านี้ส่วน เอช พี เอ เนี่ยเดี๋ยวเครื่องมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึง แต่ตัวนี้พี่ใช้เป็นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ปกติใครดูดาวเทียมครับ
นี่
พี่อะนะ
พี่อนัทคนเดียวเลยครับ
ครับพี่อนัทคนเดียวเลย
อ๋อ
เพราะเราจะเปิดเขาจะมาดู
อ๋อ
อืม
ผมไม่ค่อยได้เปิดเสียงดังมาก
<laughs> เดี๋ยวตัวใหม่ดังกว่าเดิมอีกครับ
ฟอสฟอสเนี่ย
อ๋อ
เนาะ
คือพวกนี้เครื่องด้วยตัว
อืม
มันเป็นเครื่องขยายกำลังครับมันจะร้อนไง
อ่า
อ๋อ
อันนี้ผมก็กลับ
อ่า
เพื่อ